วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับในปีที่สามร้อยแปดสิบสองน้ำหมายนิปปอนเช่นเคยครับผมวันนี้มาลงหลิวหนึ่งระยะระยะห้าสี่ครับไม้ตายตะกั่ววิ่งเช่นเคยครับผมวันนี้มาแต่เช้ามีคนลงขายค่อนข้างเยอะครับผมโอ้โหน้ำมันขึ้นด้วยครับผมเขาเพิ่งเก็บไปครับผมแล้วเราก็เพิ่งเอาผักตบออกครับผมโอ้โหผักตบค่อนข้างเยอะครับผมเดี๋ยวเราเพิ่งจะลงไม้แรกครับลงอุปกรณ์แล้วลงไปไม้แรกครับผมอ๋อตะวันก็สองหน้าด้วยไม่รู้จะได้ไซส์สวยๆหรือเปล่าครับผมอ่าแต่กินนี่คงมีตัวกินแน่ครับจะไซส์ไหนเดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่งครับ อี พี ที่สามร้อยแปดสิบสองนะหมายนิปปอนเช่นเคยครับวันนี้เอาปลาเล็กปลาน้อยครับมาทำปลาร้าครับผมเดี๋ยวมาลุ้นว่าจะได้ตัวจะหมานเหมือนอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าครับฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่งคอยติดตามรับชมครับมาเล่นปลาน้อยครับผมมาดูครับว่าจะได้ตัวสวยๆหรือเปล่านะครับโอ้ตอนนี้มีแต่ปลาเล็กครับตอนนี้ครับมีแต่ปลาเล็กครับตอนนี้ครับครับมีแต่ปลาตัวเล็กๆครับอือ ตัวแค่นี้ครับอือไม่ใหญ่ครับตัวนี้ครับตัวเล็กตัวน้อยครับใช้ยังไซส์เท่านี้อยู่ครับ
Oh no!
เอาละครับเต็มปากครับ ตัวสวยๆเลยครับ มาแล้วครับตัวสวยๆมาแล้วครับ อ๋อ ครับ ตัวสวยๆมาแล้วครับผม ว้าว ไม่ใช่ไม่มีนะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับพอได้ครับ แล้วก็ตัวสวยอยู่นะครับ สี่ห้านิ้วมันก็มีหลงมาอยู่นะ โอ้อืมเห็นไหม เออ หลงมาเห็นไหม เบื่อกับติดล่มไม่ใช่อะไรหรอก โอ้แต่ปากก็สวยๆครับผม แต่ถ้าได้รุ่นนี้เยอะๆก็แจ๋ว วัดมันอยู่ แต่มันต้องรอไงรอจังหวะ ปลาเล็กมันเยอะกว่า โอ้ มาตัวสวยว่ะ
ไม่ชาติผมขอลำหน่อยนะ
เอาเลยครับเอาเลย
ลำไอ้นี่ลำใช่ลำเปล่าไหม
ไม่ไม่ใช่ครับลำเปล่าก็มี
เออลำเปล่า
ลำเปล่าก็อีก ในในถุงถังใหญ่นั่นแหละ แต่ที่ผสมแล้วก็อยู่ใน
อันนี้ถุงอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ ฝนมาแล้วดีไม่ลมครับ ไปไหลไปให้หมด ตอนนี้ก็มา ใกล้ถึงช่วงเที่ยงแล้วมั้งครับน่าจะเที่ยงบ่ายโมงแล้วครับมาลุ้นครับฝนก็ เพิ่งตกนะครับผมปล่อยๆครับผม ปลาห่างตัวนะครับน่าจะพอมีไซส์ใหญ่เข้ามาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม กับไม้ตายตะกั่ววิ่งระยะห้าสี่ครับผมวันนี้มากับนนกครับทีมงานหลิวงบน้อยครับระยะหกสามเลยครับผมเดี๋ยวมาลุ้นตัวกันครับผมน่าจะได้ไซส์สวยๆอยู่ครับผมรอฝนหยุดสักแป๊บนึงครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับน้าชาติ ฟิชชิ่งครับ อี พี ที่สามร้อยแปดสิบสองน้ำใหม่ดิปอนครับคอยติดตามรับชมครับ มาอีกแล้วครับผมโอ้โหตกข้ามกลางสายสายฝนเลยครับผมโอ้โห นี่ครับ อยู่กับนนกนะครับผมโอ้โห เป็นระยะสามหกสามเก้าสี่ห้าครับผมโอ้โหตกทั้งวันครับผมวันนี้ครับโอ้โหปลาก็กินเรื่อยๆครับผมเล็กบ้างใหญ่บ้างครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเรื่อยๆครับผม พันเชือกแล้วพันเชือกแล้ว ครับนะแถว บ่อที่ป้อนครับผมโอ้โห วันนี้มาตก จนถึงบ่ายสองบ่ายสามครับน้ำ น้ำไหลแรงมากฝนตกหนักครับผมโอ้โหทางนู้นครับผม อย่างเยอะครับโอ้วันนี้พอได้ตัวไปอยู่ครับสามสี่โลครับผม กับปลานิลไซส์เล็กครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผม น่าจะไม่ได้ตกอีกนานครับผมโอ้โหน้ำท่วมขึ้นสูงมากครับผม วันนี้มากับทีมงานหลิวงบน้อยแล้วนกครับผมกลับไปแล้วครับผม ได้ปลาไปสามสี่ตัวก็ให้ผมมาแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูปลารวมกันครับผม โอ้ได้เท่านี้ครับผม ได้ไม่ค่อยเยอะครับผมวันนี้ โอ้ เกือบจะไม่ได้ตัวครับปลาเล็กกวนตั้งแต่เช้าครับผมสายๆมาฝนตกครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ